ไขข้อสงสัย นุ่นวรนุช แต่งชุดนางสงกรานต์ ทุงสเทวี เหตุใดไม่อลังการจัดเต็มเท่าคนอื่น ต้องบอกเลยว่า สีสันของวันสงกรานต์ในแวดวงการบันเทิง คงหนีไม่พ้นเหล่าบรรดานางเอกรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ที่ทรงเครื่องชุดไทยแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์ทุงสเทวี ไม่ว่าจะเป็นเบลล่าลานี แอนทองประสม อ้ำพัชราภา แต้วณฐพร และที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ นุ่นวรนุช ที่ทั้งวงการยกให้ยืนหนึ่งเรื่องชุดไทย แต่เมื่อสาวนุ่นปรากฏกายในชุดนางสงกรานต์ หลายคนก็สะดุดใจและผิดคาดไปไม่น้อย เมื่อเจ้าตัวมาในชุดเรียบๆ แม้จะงดงามราวกับภาพวาด แต่ไม่ได้อลังการงานสร้างเครื่องประดับจัดเต็มเหมือนนางเอกคนอื่นๆ ซึ่งที่จริงแล้วชุดนี้เป็นความตั้งใจของทั้งทางผู้จัดงาน ผู้จัดเตรียมชุดเครื่องประดับ และตัวสาวนุ่นเอง โดยชุดของนุ่นในวันมหาสงกรานต์นั้น มีคอนเซปต์คือชุดไทยสมัยอยุธยา มีความเรียบและน้อยกว่าชุดของอ้ำและแอน ที่สวมทั้งชฎาและศิลาภรณ์หลายชิ้นเหมือนนางในวรรณคดี ในขณะที่แต้วณฐพรสวมชุดไทยในสมัยสุโขทัย มิ้นท์ชลิดาสวมชุดไทยสมัยธนบุรี รายละเอียดของชุดและเครื่องประดับจึงแตกต่างกันออกไปตามยุคสมัย งดงามไปคนละแบบ นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์มีนามว่า ทุงสเทวี ชุดไทยของนุ่นวรนุช เรียกได้ว่าตรงตามตำราแบบไม่ผิดเพี้ยน ทรงอาภาแก้ว ปทุมราช คือผ้านุ่งสีแดง ทรงพาหุรัด หรือเครื่องประดับต้นแขน ทัดดอกทับทิมบนผม ห่มสบายสีเดียวกับดอกทับทิม ซึ่งชุดนี้มาจากอาจารย์ทวีธรรม ตระกูลเงินไทย ครูศิลป์แห่งแผ่นดิน ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยโบราณ ตามแบบราชสำนัก ดูแลการแต่งกายโดย ดร.สุรัตน์ จงดา อาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิต พัฒนศิลป์ และอาจารย์ภวัต จันดารักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านออกแบบเครื่องแต่งกายไทย ประเพณีและไทยร่วมสมัย และไฮไลท์สำคัญ เครื่องประดับที่งดงาม อย่างประเมินค่าไม่ได้ นั่นก็คือ สร้อยพระศอของ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากร เกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ อันเป็นพระราชมรดก จากสมเด็จ พระพันปีหลวง ที่สาวนุ่นนั้น กล่าวว่าตัวเองมีบุญเหลือเกินที่ได้สวมใส่ ซึ่งผู้ที่จัดหาเครื่องประดับล้ำค่าชุดนี้คือ คุณพุทธพงษ์ เพียรเจริญ นักสะสมอรัญมณี เพชรทองโบราณ แถวหน้าของประเทศไทย ที่เปิดเซฟนำเพชรแท้มูลค่า 100 ล้านบาท มาให้นุ่นใส่ออกงานครั้งนี้ เรียกได้ว่าชุดของนุ่นนั้นน้อยแต่มาก เรียบแต่งดงามประเมินค่ามิได้ ทุกชุดทุกชิ้น ล้วนมีที่มาและมีความหมาย รวมถึงทีมงานที่ทั้งคุณภาพและทรงคุณวุฒิ สมแล้วที่เป็นตัวแม่ยืนหนึ่งเรื่องชุดไทยแห่งวงการบันเทิง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ